สวัสดีจ้า มาพ้อโลตัสกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้ามื้อนี้แม่ทิพย์มาเลาะเบิ่งบ้านจ้ะ พากันมาเบิ่งบ้านใหม่ ก็เลยมื้อนี้เข้ามาเบิ่ง อู้ แต่ว่าน่าสนใจคักเด้จ้าบ้านหลังนี้ เพราะว่ามันมีหยังทุกอย่างเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะเอาให้เบิ่งว่ามันมีหยังแหน่อยู่นี่ อยู่นี่เป็นสวนผลไม้จ้ะ เป็นสวนแอปเปิล เบิ่งแหน่ล่ะจ้ะ แอปเปิล ดอกแอปเปิล มื้อนี้อากาศมันบ่ค่อยอันนี้จ้ะ เนี่ย แอปเปิลกำลังออกดอกจ้ะ ต้นนี้เป็นหยัง ต้นนั้นเป็น ต้นนี้เป็นแบบ เป็นไอ้บ้านไอ้ เป็นเล้าไก่อะจ้ะ เบิ่งเล้าไก่เพิ่น แอปเปิล แอปเปิล นี่ก็แอปเปิลคือกันจ้ะ แอปเปิลแล้วก็ เบิ่งแหน่ล่ะจ้ะ มีแต่แอปเปิล เป็นสวนเลยจ้ะ นี่เป็นสวน เป็นสวนแอปเปิล แล้วก็เป็นแอปเปิลแล้วก็ไอ้เชอร์รี่จ้ะ นี่เป็นเชอร์รี่ ต้นนี้น่าจะเป็นเชอร์รี่นี่ เนี่ยต้นนี้เชอร์รี่จ้ะ เนี่ยต้นนี้เชอร์รี่ ฝั่งทางนี้เป็นเชอร์รี่ผสม ต้นนี้เป็นแบบว่า ต้นนี้เป็นหม่องเลี้ยงอันนั้นเด้อจ้ะ เลี้ยงผึ้งไหมจ้ะ เนี่ย หม่องเพิ่นเลี้ยงผึ้ง สวนนี่เพิ่นก็มีล้อ มีแนวล้อมไหมจ้ะ เพราะว่าบ่ล้อมบ่ได้ เพราะว่ากวางสัตว์ เนี่ยเพิ่นล้อมแล้ว ล้อมหมดเลยจ้ะ เห็นบ่ ต้นนี้บ่แน่ใจ อาจจะเป็นในต้นอันนั้นหรือเปล่า ไอ้อิหยังอะ ผักเสี้ยนไหมจ้ะ บ่แน่ใจคือกัน แม่นหมดเลยจ้ะ เห็นบ่ ต้นนี้เป็นเชอร์รี่จ้ะ นี่เป็นเชอร์รี่ มันดอกเชอร์รี่ เนี่ย ดอกเชอร์รี่ มันฝนตกไหมจ้ะมื้อนี้ ต้นนั้นเป็นอีหยังเนาะ เป็นต้นหยังเนาะนี่ ต้นนี้ก็แอปเปิลจ้ะ น่าจะเป็นแอปเปิล พันธุ์ใดบุนี่ นี่ก็แอปเปิลจ้ะ พันธุ์เขียวน่าจะเป็นพันธุ์เขียว ลูกเขียวอะจ้ะ ต้นนี้ก็ โอ้ย ต้นนี้เป็นต้นพลัม ต้นพลัมจ้ะ ต้นเนี่ย เห็นบ่ ดอกงามๆ แหม ดอกพลัมงามคัก เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ดอกพลัม ป๊าด นี่ที่พามาย่างเลาะบัดนี้ นี่แอปเปิ้ล ต้นแอปเปิ้ลจ้ะ นี่ดอกมันกำลังเป็นดอกเลย พลัม ดอกพลัมงามจ้ะ เนี่ย ไอ้ต้นนี้ต้นอีหยังบุ ต้องถามมึง ต้องถามมึงยามตอนมันที่ออก มันออกแล้ว มันต้นอีหยังบุนี่ นี่แม่ทิพย์ก็บ่ฮู้คือกัน มึงเนี่ยล่ะจ้ะ ดอกแอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ล แล้วก็มีต้นพลัม แล้วก็ต้นไอ้แพ โอ้ บ่แม่นแพ ไอ้ต้นไอ้อิหยังวะ เชอร์รี่จ้ะ นี่ต้นอีหยังบุ แม่ทิพย์บ่ฮู้คือกันนี่ เดี๋ยวต้องหามึงอีกทีหนึ่งว่ามันคือต้นอีหยัง เนี่ย จะเป็นต้น อันนี้คือกันเลยจ้ะ แม่ทิพย์ก็ยังบ่ทันได้ฮู้กันนี่ว่ามันต้นอีหยัง แล้วเพิ่นก็มีแบบว่าเพิ่นล้อมรั้วหมดเลยนะจ้ะนี่ บ่ล้อมบ่ได้เลยจ้ะ เนี่ยเพิ่นล้อมรั้วหมดเลย เพราะว่ามันไอ้นั่น มันไอ้ ต้นนี้สิเป็นอีหยังบุ ราสเบอร์รี่หรือแบล็คเบอร์รี่บุนี่ ต้นเนี่ย เนี่ยต้นเนี่ย เดี๋ยวถ่ายมันใหญ่ก่อน แม่ทิพย์จึงจะฮู้เลยว่ามันคืออีหยัง มาเบิ่ง มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่ง เพิ่นมาอินสเปกเตอร์มื้อนี้ก็เลยพากันเข้ามาเลาะเบิ่งพุ้นจ้ะ มื้อนี้ต้นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเพิ่นปลูกหลายหลาย ปลูกแอปเปิ้ลหลายแฮง เนี่ย นี่ก็แอปเปิ้ลคือกัน นี่เป็นสายพันธุ์ใดบุนี่ เห็นบ่ เพิ่นปลูกแอปเปิ้ลหลายจ้ะ แม่ทิพย์ก็มาย่างเลาะ เพราะว่าเพิ่น นี่แหละจ้ะ บ้านหลังว่าสิย้ายงวดก่อนมันบ่ได้ย้าย ก็เลยพากันหาใหม่ ก็เลยจั่งมาพ้อบ้านหลังนี้ เห็นบ่นี่ บัดนี้มาถืกใจอย่างคักเลย เพราะว่ามันมีหมดทุกอย่างแหละแม่จ้านี่ เนี่ย นี่ก็แอปเปิ้ลจ้ะ พวกกรีนโฮงกรีนเฮาส์ มันก็มี เดี๋ยวมื้อใหม่กันแม่ทิพย์จะไปถ่ายกรีนเฮาส์ให้มึง ต้นนี้เอาให้มึงผลไม้ไปก่อนจ้ะ เนี่ยล่ะ เนี่ย แต่ว่าหั้นสิได้ทำความสะอาดอย่างคักเลยเด้อจ้ะนี่ เพราะว่าที่อยู่นี่หลาย นี่จ้ะ มึงดอกนั่นล่ะ มื้อนี้มันมีฝนจ้ะ มันเลยอันนี้ ดอกแอปเปิลจ้ะ เดี๋ยวสิขึ้นไปข้างหน้าบ้านกันจ้ะ เนี่ยเพิ่นปลูก ต้นนี้เป็นต้นเชอรี่จ้ะ เนี่ยเชอรี่ เชอรี่คือแอปเปิล บ่แน่ใจคือกันต้องให้มันออกก่อนจั่งสิฮู้ แต่ว่าโตไอ้เฮียนไก่นี่จะให้มาเฮียนไก่ เพิ่นต้องเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดเป็นอันนี้ไว้เพราะว่าเพิ่นว่ามันมีเหยี่ยว มันลงมากินไก่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยต้องคุมไว้จั่งซี้เฮ็ดเป็นตาข่ายคลุมไว้แล้วให้ไก่มันอยู่ข้างในก็ซั้นบ่ได้เหยี่ยวมากินเหยี่ยวมันเห็นแล้วมันมากินจ้ะตัวนี้เป็นเชอรี่เลยจ้ะ เป็นสระน้ำจ้ะสิเอิ้นเป็นสระน้ำหรือเอิ้นเป็นหนองน้ำล่ะจ้ะต้นนี้ก็เป็นเชอรี่คือกันจ้ะเป็นเชอรี่แต่ว่าเป็นหน่วยน้อยว่าซั่นนะที่หลายจ้ะสี่ที่นั่น10กว่าไร่เอาบ่แม่นมัน10เอเคอร์10เอเคอร์มัน20กว่าไร่จ้ะมื้อนี้ล่ะจ้ะเพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ดกันในนั้นแหมกันพวกกวางไหมจ้ะเห็นบ่กันพวกกวางมากินเพิ่นเฮ็ดเพิ่นปิดไว้หมดซุอันเลยเห็นบ่บ่ให้อันนี้เข้าบ่ให้สัตว์เข้าเห็นบ่ทางพู้นคือกันจ้ะเดี๋ยวพามาย่างมึงทางนี้
Oh yeah, here's the road.
ทางนี้คือกันจ้ะเห็นบ่มันหมดเลยตัวนี้ก็เป็นแบบว่าตัวเลี้ยงบีเพิ่นจ้ะนี่เห็นบ่ตัวเลี้ยงไอ้เลี้ยงผึ้งเพิ่นเป็นได้มองหาเห็ดสบายเลยยังว่าจ้ะเนี่ยถึงหน้าเห็ดย่างเข้าป่าบัดนี้ <laughs> ย่างเข้าป่าเห็ด บ่ต้องไปไสยากเลยยังวะ 20 กว่าไร่ 20 กว่าไร่กว่า เพราะว่ามัน 1 เอเคอร์น่ะ มันเท่ากับ 2 ไร่กว่า เนี่ยมันก็ 10 เอเคอร์ มันก็เท่า 20 กว่าไร่ Buffalo?
Mm.
Yeah. Too far, cannot see.
Mm-hmm.
พู้นอยู่เทิงๆ พู้นจ้ะ ซูมกล้องบ่เป็น พู้นอยู่เทิงๆ พู้น นั่นก็อีหยังเขาเอิ้นหยัง บัฟฟาโลจ้ะ บัฟฟาโลที่คืออยู่แถวเยลโลสโตนจ้ะ ที่คือเห็นในหนังแหม ที่ช่วงคอช่วงหยังมันมีขนหลายๆ อ่ะ พู้นน่ะ สองตัวน่ะจะเป็นตัวผู้ บ่แม่นตัวเมีย ตัวนี้กำลังสิร่วงเลยจ้ะ ดอกกำลังสิร่วง แอปเปิลคือกันจ้ะ เนี่ย บัดนี้มึงเพิ่นเฮ็ดความสูงของอันนี้จ้ะ ของรั้วแหม รั้วกั้นนะจ้ะ มึงเนี่ย ความสูงของมัน เพราะว่ามันเฮ็ดต่ำบ่ได้ เพราะว่ากวางมันกระโดดเข้าได้ เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดสูงๆ จ้ะ สำหรับกันกวางบ่ให้กวางเข้า เนี่ย พวกสัตว์นะจ้ะ บ่ให้เข้า เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดสูงๆ สิจ้ะ เอาจ้า คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ส่ำนี้แหละจ้า บ๊ายบาย